หลังจากที่โดนฝนไปหลายวันนะคะ วันนี้เข้ามาชมแปลงผัก ก็ได้เจอปัญหานะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นไปดูเลยค่ะ
ฝนตกมาหลายวันนะคะ อากาศชื้นไม่มีแดดเลยนะคะ วันนี้ก็เข้ามาดูแปลงผักนี่ก็ได้เจอเห็นไหมคะ ใบเริ่มเป็นราจุดสีน้ำตาลไหม้แล้วนะคะ เนี่ยเริ่มเป็นหลายใบแล้วนะคะ หนึ่งต้น ถ้าเราเด็ดออกเนี่ยก็จะเหลือแค่นิดเดียวเองนะคะ ตัวราใบจุดเนี่ยนะคะ เกิดจาก ความชื้นเป็นหลักนะคะ นี่แล้วก็เป็นเชื้อรานะคะ ส่วนมากก็จะเจอพืชจำพวกผักกาดขาวกะหล่ำปลีอะไรอย่างนี้ก็จะเจอเยอะนะคะ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้จะเจอบ่อยมากนะคะ เบื้องต้นนะคะเราต้องจัดการเด็ดใบที่ ที่เรามองเห็นว่ามีปัญหาเนี่ยเด็ดออกให้หมดเลยนะคะ ไม่งั้นก็จะลามไปต้นอื่นแล้วก็จะเอาไม่ทันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราก็เด็ดออกเลยนะคะ เบื้องต้นเด็ดออกให้หมดเลยนะคะ ใบไหนที่เรามองเห็นว่าเป็นจุดไหม้จุดราแบบนี้นะคะ เราก็เด็ดออกเลยนะคะ เนี่ยถ้าเราเก็บไว้มันก็ใช้งานไม่ได้แล้ว และที่สำคัญมันจะลามไปต้นอื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาไม่ทันนะคะ มันเร็วนะคะ มันเร็วมาก โรคราจุดนี้นะคะ เด็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปทิ้งนอกแปลงผักนะคะ อย่าทิ้งในบริเวณแปลงผักนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เกิดเชื้อโรคซ้ำได้นะคะ เราเด็ดออกให้หมดแล้วก็ช่วงเช้านะคะ มันก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็น เป็นอาการเริ่มแรกก็คือยัง ยังไม่ลามยังไม่เยอะ จะลองใช้น้ำส้มควันไม้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้เนี่ยก็จะรักษาโรคใบแล้วก็เกี่ยวกับเชื้อรานี้ได้ด้วย เนี่ยเห็นไหมคะ เริ่มเป็นเยอะ เริ่มเป็นหลายใบแล้วนะคะ ก็ฉีดเช้าเย็นเช้าเย็นไปเลยนะคะ เพราะว่าผักมันต้นมันเริ่มโตแล้วใกล้จะเก็บได้แล้วนะคะ ถ้าเอาไม่อยู่จริงๆก็ต้อง ก็มียานะคะ จะมียาเกี่ยวกับเชื้อราแบบเป็นซองที่เขาขายตามอินเทอร์เน็ตนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลไหมนะคะ อันนี้ลองดูก่อนนะคะ เนี่ย ตอนแรกมองดูเหมือนไม่เยอะนะคะ เด็ดไปเด็ดมาก็หลายใบอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยเหลือต้นหนึ่ง เหลือไม่กี่ก้านไม่กี่ใบแล้วนะคะ เนี่ย อย่างที่บอกนะคะ ราจุดตัวนี้ช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะลามเร็วมากนะคะ ถ้าเราเอาไม่ทันนี่แย่เลยนะคะนี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วก็จะเอาไปทิ้งนอกแปลงนะคะ ไปทิ้งถังขยะเลยนะคะ จะไม่ทิ้งในแปลงผักนะคะ จะได้ไม่เกิดโรคซ้ำนะคะ
หลังจากที่เราเด็ดใบที่ขึ้นราออกเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ มาฉีดพ่นแปลงผักนะคะ ในอาการเริ่มต้นสามารถใช้น้ำส้มควันไม้ได้นะคะ เพราะว่าน้ำส้มควันไม้ก็รักษาโรคใบแล้วก็
ราใบจุดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฉีดพ่นไปเลยเช้าเย็นนะคะ ในช่วงนี้ที่เราเจอปัญหานะคะ ฉีดพ่นไปเลยค่ะ ค่ะ ก็ถ้าถูกใจนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ